บริษัทฮาไม่จำกัด ช่วงฮามินิมาร์ทตอนเงินเจ้าปัญหา
เฮ้ยไม่ต้องพูดอะไรแล้วยืนตรงๆ
นี่ครับเออคือผู้จัดการ
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่นไม่ต้องตกใจไม่ต้องกลัว
กลัว
เป็นอะไร
ปวดฉี่
รู้ไหมว่าเธอสองคนเนี่ยทำผิดอย่างมหันต์เลยนะ
ก็คือผู้จัดการพวกผมผิดอะไรกันครับ
ผิดอะไรยังมีหน้ามาถามอีกเหรอ
อ้าว
เงินในบัญชีกับเงินในเคาน์เตอร์มันไม่ตรงกัน
อ้าวตายแล้ว
อ้าวเฮียสวัสดีครับ
นี่ครับเฮีย
อ้าวนี่เข้ามาไม่ดูเวลาเวลาเหรอฮะออกไปก่อนเลยไหม
เฮียแต่ผมนี่จะบอกกับ
บอกอะไรไม่ต้องพูดอะไรแล้วนี่กำลังประชุมเครียดกันอยู่เข้าใจไหมเนี่ย
เฮีย
ไปเลยเอาไปโหเรียกตำรวจแจ้งจับเลยไหม
ผมไปกันได้เฮีย
แล้วนี่บอลกับตั๊กไปไหนเนี่ย
เออผมไปตามให้แล้วครับ
มันจะไม่มาอีกเหรอ
เออเดี๋ยวก็คงจะมาละมันมาอย่างเดียว
ไม่ต้องไป ยืนอยู่ตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวมันมาเอง
โอ้รู้ทันซะด้วย
อ้าว มากันแล้ว
อ๋อ
อะไรกันเนี่ยฮะเจ้าบอลเจ้าตั๊ก ทำไมต้องหิ้วกันมากันขนาดนี้ด้วย
ก็รีบเนี่ยโหยเรียกผมมาทำไม
เดี๋ยวก่อนจะเพิ่งถอดหาไหม หาไหม มันหาไหม มันนี่นี่มันยืนตรงนี้ โอ้โห นี่มึงไม่ได้นอนมากี่ปีแล้วเนี่ย
อดนอนฮะ
ทำไมมาช้าก็เรียกให้มาทำไมไม่มา
ก็กำลังนอนอยู่อะ
รู้ไหมว่าร้านเงินหายอะ ฮะ เงินมันหาย
มันหายไปเท่าไหร่หัวหน้า
หายไปเท่าไหร่เหรอโอ้โหห้า
ห้าหมื่น
ห้าบาท
เงินเงินแค่นี้เองห้าบาทเดี๋ยวผมจ่าย
เธอพูดได้ไงว่าเงินแค่นี้
ผมจ่ายให้ก็ได้
วันนี้หายห้าบาทพรุ่งนี้ห้าสิบมะรืนห้าร้อยต่อไปห้าพันเป็นห้าหมื่นร้านไม่เจ๊งเรื่องไงฮะ ทั้งหมดจัดแถวนักการนี้ปฏิบัติ เอาละต่อไปเริ่มการสอบสวน
ไม่ได้เอาไปจริงๆนะ
จับไม่ได้ ไล่ไม่ทันจับไม่ได้คาหนังคาเขาก็ไม่มีใครยอมรับ ฉันจะขอถามทีละคน เธอจะยอมรับหรือเปล่าว่าขโมยเงินไป
จะให้ยอมรับได้ยังไงล่ะคะเพราะเราไม่ได้เอาไป
ตกลงเธอไปหรือเปล่า
ผมไม่รู้
ไม่ยอมรับ บอล
ผมไม่รู้เรื่องครับหัวหน้า
สาบานมาสิ
ผมไม่ได้เอาไปจริงๆหัวหน้า
เธอล่ะ
ผมนี่แหละครับ
ที่เอาไป
ไม่ได้เอาไปครับ
แล้วจะผมนี่แหละครับทำไมเอาล่ะทุกคนในเมื่อไม่มีใครยอมรับฉันจะลงโทษพวกเธออย่างสาสม
โอ้ยอย่าทำอย่างนั้นเลยครับ
ไม่ได้เอาไป
ถ้าไม่ยอมรับแล้วก็มันต้องเจอ
กองหันษาจริงๆปะคุณเอ้ยกระเป๋ามุกบาเลยเราเนี่ย
ต่อไปต้องเจอนี่มะขามเปียก
เอาไอ้ไอ้ไอ้นี่ ตื่นเถอะ
ดี อ่า
โอ้
โอ๊ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย
พี่กู ไอเวน พี่เชื้อไม่เว้นไอ้นี่
เธอก่อนเลยคนแรก้
โอ
ฉันจะล้วงเข้าไป
อุ้ย
จนเปรี้ยวจนขาดใจตาย
เออ
ลอง
โอ้โหเป็นดุ้นเลย
อ
โอ้ย
ืม
ดูดิเอาลิ้นแตะๆด้วยอ่ะ
ยอมรับไหม
ไม่ได้เอาไปจริงๆค่ะ
ไม่ได้เอาไป
แต่ขอเกลือด้วยได้ไหมคะ
ต่อไปเธอ เดี๋ยวจะตื่นเดี๋ยวจะตื่น หลับหลับอยู่เดี๋ยวจะตื่นอ้าปากกว้างๆอืม อย่าเพิ่งกัดอย่าเพิ่งกัดลูดไปลูดลูดลูดอ่าแหมเอาสแลมแฉะเชีย ยอมรับหรือเปล่า อ้าว
มีแล้ว
อย่ามาตลก มาอาปาก
ถึงว่าทำไมกูนั่งตัวดี โอ้ยกระเป๋า
อาปากออก อาปากอ้ากว้างๆอ้ากว้างๆอ่าลูดก่อนลูดก่อนอ่า แลบลิ้นออกมาเฉยๆอ่า อ่าตกลงเอาไปเปล่า ไม่ได้เอาไปใช่ไหม
เอ๊ะ หรือเปล่าอีกทีสิจำไม่ได้
พอพอแล้วแหลมพอแล้วบอลเลย
อ่ะ มา ต่อไป
โอ้โห เป็นมามืออ่อนตอนนี้ฮะ จะบ้าแล้วมันจะถึงปากอยู่ได้ด้วย
โอ้
โอ้โหสารพัด
เอ้ย
ตายแล้วร่วงหมดเลย
โอ้โหมันจะถึงเราอยู่แล้วมาตก
มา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 
ไม่ได้เอาไป
อย่าจะ
เอ้า
โอ้ โห ไม่มือไม่มีเอ็นเลยนะมึงเนี่ยมือไม่มีเอ็นเลยหรือไง
มันลื่นหยิบไม่ติด
โอ้โห
เอาจริงเหรอ
เอาไปหรือเปล่า
ไม่ได้เอาไป
เอาไม่ได้เอาไปจริงป่ะบอกเลยไม่ได้เอาไป
ไม่ได้เอาไป
บอกมาเอาไปหรือเปล่า ไม่ยอมรับไม่ยอมรับ โอ้
โอ้ยรูดด้วย
โห เป็นไง
ไม่ได้เอาไป
ไม่ได้
นี่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องบอก
เฮียครับ
เฮ้ย นี่ฉันบอกแล้วไงอย่าเพิ่งเข้ามาปิดร้านชั่วคราวเนี่ยกำลังสอบสวนพนักงานอยู่
ผมต้องมา
ก็บอกว่าร้านปิด
แต่ผมต้องพูด ก็เฮียเนี่ยทอนเงินผมเกินไปห้าบาท
ฉันฉันเป็นคนทอนเงินผิดเองเหรอเนี่ย
ผมไม่โกงคนหรอกเฮียหน้าตาอย่างผมไม่ใช่คนขี้โกง
ใช่จริงๆด้วย
อ้าว
ถ้าอย่างนี้ก็ขอบใจมากนะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเฮียทอนผิดไป
เออเกือบตัวแล้ว
ปะโถ
ไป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 ลูกไปกลับบ้านไปพักผ่อนไปนอนกัน
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้าวนั่งเลย
นั่งเลย
เฮ้ย
เฮียนั่ง
เฮ้ยอย่า นี่
เฮียต้องรับผิดเอ้ยโทษโทษโทษที
เฮ้ยอะไรเฮ้ย
จับเฮียไว้
เฮ้ย
นั่งลง
ไปทำอะไรมาเอ้ยมันล่วงแล้วอ่ะล่วงแล้ว
นั่งลงเฮีย
จะรับหรือไม่รับเอาเอาลง
เอาเอาให้ระวังระวังไอ้โห